ทุกวันนี้ ผู้คนต่างกังวลกันเรื่องการเสียชีวิตจากสงคราม โรคระบาด เชื้อโรค หรืออันตรายในรูปแบบอื่นๆ แต่แท้จริงแล้ว อันตรายที่เกิดขึ้นได้ทุกวัน และมีแนวโน้มว่าจะสามารถเกิดขึ้นกับทุกคนในทุกเวลา คืออุบัติเหตุบนท้องถนน อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นปัญหาใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่าล้านคนทั่วโลกในแต่ละปี และส่งผลให้มีการบาดเจ็บและเกิดความเสียหายกับผู้คนอีกกว่า สิบ ล้านคน อุบัติเหตุบนท้องถนนไม่เพียงแต่ฆ่าชีวิตผู้ขับขี่ที่ประมาทเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบถึงผู้บริสุทธิ์และบุคคลอันเป็นที่รักของผู้เสียหายด้วย ผู้คนส่วนมากมักจะไม่ได้ตระหนักว่าการขับขี่ยานพาหนะเป็นพฤติกรรมที่อันตราย ซึ่งแท้จริงแล้วอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นทุกวันทุกเวลา และฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่าล้านคนในแต่ละปี เนื่องจากการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ไม่เพียงแต่จะเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่ที่ประมาทเท่านั้น แต่ยังสามารถเกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นผู้โดยสารหรือใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้ขับขี่ที่ประมาทนั้นด้วย อุบัติเหตุบนท้องถนนไม่เพียงแต่จะสร้างความเศร้าโศกและเจ็บปวด แต่ยังส่งผลให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจกับบุคคลที่ผู้เสียชีวิตได้ทอดทิ้งไว้ให้ต้องดูแลตนเอง หากจะกล่าวอย่างสั้นๆก็คือ อุบัติเหตุจากการขับขี่เป็นปัญหาหนึ่งที่มีอิทธิพลในการสร้างความเสียหายให้กับชีวิตของเรา
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังถามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉัน
การขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นสิ่งใกล้ตัวเรา และสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะที่ไหนหรือกับรถประเภทใดก็ตาม แต่ส่วนมากมักจะเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ เนื่องจากความประมาทของผู้ขับขี่ และผู้ใช้รถร่วมท้องถนน ดังนั้นเราจึงต้องป้องกันและระมัดระวังในการขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยวิธีการง่ายๆ เช่น หนึ่ง สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อป้องกันไม่ให้ศีรษะกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการสูญเสียหรือความพิการได้ ดังนั้นเราจึงต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อทำการขับขี่รถจักรยานยนต์ ถือว่าเป็นการใส่ที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดนะครับ ควรเปลี่ยนหมวกกันน็อกทุกๆห้าปี เพราะอายุการใช้งานของหมวกกันน็อกจะมีราวๆนั้น และเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ดังนั้นเราจึงต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายเพื่อความปลอดภัยและความไม่ประมาท สอง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยผมจะยกตัวอย่าง เช่น การไม่ขับรถฝ่าไฟจราจร เนื่องจากไฟจราจรถูกสร้างมาไว้เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุบนท้อง ถนน หากฝ่าฝืนอาจจะถูกรถชนได้ จำกัดความเร็วในการขับขี่รถจักรยานยนต์ เนื่องจากการขับรถเร็วเกินไปจะมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดอุบัติเหตุ หากมีบางสิ่งมาตัดหน้ารถกระทันหัน จะทำให้ผู้ขับขี่ไม่สามารถหยุดรถได้ทันท่วงที และอาจจะทำให้รถเสียหลักได้ สาม เมาไม่ขับ เนื่องจากการดื่มสุราจะทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังทำให้ผู้ขับขี่ไม่สามารถควบคุมรถได้ดีเท่าที่ควร และยังมีโทษตามกฎหมาย คือ จำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้ารู้ตัวว่าดื่มมาก หรือขับรถกลับบ้านไม่ไหว ไม่ควรฝืน เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นควรให้เพื่อนมารับจะดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง
Wow. Wow. Okay. Yeah.
คำเตือน การดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่ยานพาหนะลดน้อยลง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรดื่ม ห้ามจำหน่ายสุราให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี กูแดกได้เพราะกูโตแล้วไอ้สัส เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา โซซัดโซซัดโซเซ โซซัดโซซัดโซเซ ไม่ว่าหญิงหรือชายดิ้นกันตัวสายเมาอะไรกันมากูอยากรู้จังเต้นกันชุลมุนชุลเก โยกกันชุลมุนชุลเก ไอ้เฮียนี่ก็ตาแดงไอ้เฮียนั่นก็ตาปิดไอ้นกก็ตาลอยส่วนกูก็ตาลาย
วานกูก็เมา วันนี้กูก็เมา นี้กูก็เมา วันไหนกูก็เมา เมื่อวานกูก็เมา
ยานนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me,
ทางทางมหาลัยนะคะ ก็สามารถลดอุบัติเหตุได้เหมือนกันค่ะ
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.